ลิเวอร์พูลครับกับความย่ำแย่ในพรีเมียร์ลีกปัจจุบันนี้ ถ้วยสำคัญที่เหลือของเขาก็คือเป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับและตอนนี้ก็มีข่าวแล้วครับว่าทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบเอ็ด คนที่จะลงทะเบียนใน ลิสต์ A ครับ ลิสต์ A คือนักเตะชุดใหญ่ที่จะสามารถลงเล่นได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เปลี่ยนกัน สาม คน โดยมีดังนี้ครับ คนที่ถูกเอาออกคืออาตูเมโลที่ย้ายมาจากจูเวนตุสแล้วก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ อีก สอง คนเป็นคาวินแรมซี่แบ็คขวาที่ดึงมาจากอเบอร์ดีนแล้วก็สเตฟานไบเซติดที่ถูกถอดออก อันนี้คนก็มองว่า เอ๊ะทำไมเอาไบเซติดออก ไม่ได้เอาออกไปไหนครับ เอาออกไปอยู่ใน list B list B คืออะไรครับ list B คือนักเตะที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ฝึกซ้อมมากับชุดใหญ่อย่างน้อย สอง ปี ซึ่งจะลงชื่อได้ไม่จำกัด แล้วก็สามารถ ลงชื่อได้ลงเตะได้ก่อนเที่ยงคืนของวันที่จะแข่งขันในแต่ละนัด ซึ่งก็จะมีเคอร์ติสโจน มีฮาวิเอเลียตประมาณนี้นะครับและนี่คือเรื่องราวของลิเวอร์พูลครับกับการลุ้นอีกหนึ่งแชมป์ที่ยังมีเหลือสำหรับพวกเขาในฤดูกาลนี้ หงแดงกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก